สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
buddy-vj เฟรชชี
เฟสซี่นะฮะวันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะที่เรากลับมาเจอกับคุณผู้ชม
่
แต่ทีนี้ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะน้องปอหายแล้วใช่ไหม
ฮะ น่าหาย
น้องปอไม่มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเบี้ยวตลอดวันนี้
ไม่น้องปอไม่ได้เบี้ยวครับทำไมคุณว่าน้องปอเงี้ย
ก็ไม่เห็นมาไม่เห็นอะไร
ไม่น้องปอเขามีความรับผิดชอบเพราะว่านี่เขาได้ส่งจดหมายมาหาเราด้วย
จริงปะ
ถูกต้องนะฮะเขาก็จะมีการบอกไว้แหละว่าทำไมเขาถึงมาเดี๋ยวเรามาอ่านจดหมายนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน ถึงพี่ๆทุกคน เนื่องจากตอนนี้ ปอตื่นเต้นไม่หายเลยที่ต้องมาเป็น VJ ปอยังไม่แน่ใจว่าปอจะทำได้หรือเปล่า ปอก็เลยอยากจะขอร้องให้พี่กรีนจัดรายการแทน แล้วก็ปอขอยกค่าตัวของปอทั้งหมด ให้แก่พี่กรีน แล้วก็จะซื้อขนมมาไถ่โทษพี่กรีนด้วยครับรักและเคารพปอ AF7 น้ำแข็ง มันเกิดเรื่องขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ปอเขียนมาจริงๆปะเนี่ย
จริงๆจริงๆปอเขียนโอ้ตายปอลูก ไม่เป็นไรโอเคอ่ะพี่ก็จะไม่ฝืนใจปอ
เดี๋ยว นี่ลายมือคุณหรือเปล่าครับ
อะไรลายมือปอไม่เราหรอก
เดี๋ยวผมเห็นลายมือคุณ
ไม่คือคุณคนจะชอบทักผิดว่าลายมือกินกับน้องปอจะคล้ายๆกัน
เดี๋ยวก่อนนะเอาจริงเอาเรื่องจริงนี่ลายมือคุณใช่ไหม
ทำไมหรอ
ทำไมคุณเลวแบบนี้
<laughs> เอ้ยทำไมล่ะก็เนี่ยลายมือน้องปอคุณผู้ชม
นะ ทำไมคุณสร้างภาพแบบนี้กินนิสัยเสียมาก
ผมขอโทษก็ได้ สรุปว่าวันนี้น้องปอนะฮะก็มีการติดภารกิจเล็กน้อยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะมาถ่ายรายการกับเราได้นะครับ
กินสตรอเบอรี่
แฟนคลับน้องปอก็อย่าเพิ่งตีอกชกตัวไปนะฮะว่าน้องปอจะหายไปไหนไม่หายนะครับน้องปอจะยังอยู่กับเราอีกนานนะแต่ว่าแค่น้องปอติดภารกิจแค่นั้นเอง
เลิกไป
เอาล่ะโอเค
เข้าถึงสาระของเราบ้างนะวันนี้เราก็จะมีอะไรมาครับก็จะมีการอัปเดตข่าวข่าวกับ
นะฮะ
AF นั่นเอง
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้ยังจะมีพิเศษก็คือว่าเราจะมีเคสของ
ฮะ
iPhone ที่สวยๆและน่ารักเท่ๆมาฝากกันด้วย
อ๋อมีสาระอีกแล้ว
แน่นอนคนหนึ่งผมสาระเต็มเหนียว
นะครับผมแล้วก็เราก็ยังมีการเล่นเกมกันเหมือนเดิมนะฮะครั้งก่อนโอ้หลายคนนี้ได้รางวัลไปนี่ถึงกับ บีมา Facebook มาบอกดีใจช็อกตายมากแบบ
ดิ้นแหละ ดิ้นเลย ช็อกตายเลยเหรอทำไมเห็นหน้าตอนในเสื้อแล้วแบบโอ๊ยทำไมหน้าน้องเป็นอย่างนี้
เห็นหน้าแล้วดีใจนะได้ของรางวัลไปนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มีการเล่นเกมกันเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
ตะกี้ผมเปิดรายการมานะฮะคำถามของเราก็คือเราสองคนนะฮะกินกับน้ำแข็งใครสวัสดีคุณผู้ชมก่อนกัน
คือเกมนี้จะเช็คว่า คือรายการเราเป็นรายการวัยรุ่นนะ
ถูกต้อง
คนดูถึงจะอายุเท่าไหร่แต่เราก็นับเป็นวัยรุ่น คนจะบ้าทั้งหลาย
นะฮะก็
ก็เป็นวัยรุ่นไม่เราไม่ซีเรียสฮะคืออยากจะรู้ว่าติดตามกันตั้งแต่ต้นรายการหรือเปล่า
ถูกต้องนะฮะ
ว่าใครสวัสดีก่อนนะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยากเกินไปนะถ้าเกิดอยู่ดีเรามีคำถามมาให้เพราะเราจักกันอยู่2คนเดี๋ยวกลัวคนตอบไม่ถูก
ใช่ เราจะมีช้อยเข้ามา
แล้วก็มีช้อยนะฮะข้อแรกนะครับก็คือกรีนกับน้ำแข็งนะฮะเราสวัสดีพร้อมกันนะครับครั้งที่2 ช้อยที่2นะฮะก็คือน้ำแข็งพูดก่อน
ผมสวัสดีก่อน
นะฮะแล้วก็มีการเอามือมาปิดปากกินไม่ยอมไม่สวัสดีด้วยแกมันชั่วแกมันเลวแกมัน
เอาดิ เยอะเข้าไว้
ทอดสะพานให้มันอ่ะ
อะไรเนี่ยข้อสามข้อสามข้อสาม
ข้อ 3นะฮะกรีนพูดก่อนนะฮะแล้วก็น้ำแข็งเข้ารายการไม่ทันตะกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายไม่ได้พูดสวัสดีนะฮะ แต่เราทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษ Hello you are babe
แต่อีกข้อหนึ่งครับอันนี้เป็นข้อที่5นะฮะ
ข้ออะไรฮะ
น้องปอมาสวัสดีครับ ใครเลือกก็
ไม่ก็ให้คุณผู้ชมได้ตอบกันไปนะแล้วก็ลองดูกันนะฮะส่งเข้ามานะฮะส่งคำตอบเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจของเรานะฮะใน Facebook
ทาง Facebook นั่นเอง
นะฮะใน AF Channel นะฮะ search เข้ามา AF Channel นะครับผมแล้วก็ตอบคำถามร่วมชิงรางวัลกับเรานะฮะของรางวัลของเราก็ยังคงเป็นของรางวัลชิ้นเดิมอยู่เพราะว่าฮอตมากนะครับ
เอฟชแนลอีกแล้ว ฮะ โอ้ยฮอตมากคือแบบของเนี่ยมันหายากนะจริงๆแล้วหายาก
มันหายากคุณ นี่ไปเดินตามแผง
ไม่มีขายนะ
ไม่มี
ทำไม
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วเฮ้ยถ้าผมไปนะผมเห็นแบบมันยังไม่หมดนะผมเหลือประมาณแผ่นสองแผ่น
ถามพนักงานบอกพี่มี VCD F7 หรือเปล่าพนักงานบอก
เขาตอบว่าคืออะไร
เขาตอบว่า F7 F ยังมีประกวดกันอยู่เหรอ
เขาพูดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เขาล้อเล่นแซวเล่น
เราเล่นนะฮะมีครับ
นะฮะก็เป็น VCD นะฮะ2รางวัลแล้วก็เป็นเสื้อนะครับใส่แล้วเลอค่าอีก3รางวัล
ใส่แล้วอย่าซักเลยทีเดียว
นะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเพื่อเป็นการรำลึกพิธีกร LVJ
ลำลึกเลยเหรอ
ระลึกถึง
แล้วน้องปอยังอยู่กับเราเนาะ
โอเคยังอยู่กับเราเป็นการคลายความคิดถึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชม MV กับ VJ ปอนะครับซึ่งวันนี้เขาหายไปนะฮะกับ MV ของเขาซึ่งคุณก็แสดงด้วยนี่
ฮะ แสดงด้วยครับแล้วก็มีเบนจามินอีกคนหนึ่ง
นะครับผม
ไปดูกันนะฮะ
แฟนคลับครับผมปอ F7 ฮะ
มีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่2นะฮะกับรายการ Buddy VJ Freshie นะครับผม
เฟชชี่ฮะ
ช่วงนี้นะฮะก็ตามธรรมเนียมนะครับผมเราก็จะมีการอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับศิลปิน
ครับ
AF นะฮะ
ถูกต้องฮะ
ใครที่ห่างหายไปนะฮะแล้วก็บทคิดถึง
เราจะดึงเขากลับมาให้แบบมาดูกันว่าทำ
เราจะใช่ทุกเม็ด
เขาเรียกว่ามีอะไรตอนนี้เอฟทำอะไรบ้างเราจะเอามาให้ดูกันเต็มที่เลย
ถูกต้องนะฮะผมทีนี้มาดูข่าวแรกของเรากันก่อนนะครับผม
ครับ
ตอนนี้นะฮะเราได้มีศิลปิน AF นะครับหลายคนนะฮะได้เข้าร่วมโครงการคิดกันไว้ HIV นะฮะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้มีการถ่ายทำ MV เพื่อที่จะรณรงค์โครงการนี้
โครงการแบบนี้ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะ
ผมเป็นโครงการที่ดีเนาะ
เพราะแบบเกี่ยวกับโรคเอดส์อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
คือแบบป้องกันไว้มันดี
ใช่เราต้องป้องกันเอาไว้
คือไม่ใช่การแค่เอดส์อย่างเดียว <laughs> เป็นการตั้งครรภ์อะไรอย่างงี้ด้วยถ้าใส่ถุงหมายว่า
ใช่ป้องกันการตั้งครรภ์ป้องกันโรคติดต่อทั้งหลายนะไม่อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเอดส์อย่างเดียว
ถู กต้อง
โอ้เห็นว่ามีสาระไหม
กินดูถนัดนะ
อ๋อใช่ผมแม่คุณนะนั่งสวดมนต์นี่แหม
อยู่ทุกคืนเลย
นะครับ
คนจิตใจให้สงบมานานแหละสวดมนต์แล้ว
นะฮะอันนี้ก็เป็นศิลปินAF หลายคนนะฮะมีพี่โป่งพี่ฝ้ายนี่ VJ ของเราที่เข้าร่วมกันก็มีพี่มิ้นท์พี่ปั๊มโอ้เยอะเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันแต่ว่า
สุดยอด แต่มีข่าวหนึ่งเป็นข่าวของสามสาวลาซิต้านะฮะก็จะมีพี่พิงค์พี่ทับบี้แล้วก็
นะฮะ พี่แอนพี่แท็บบี้
แอนนะฮะ
ฮะกับ
เป็นบรรยากาศในห้องอัด
นะกับ MV ตัวใหม่ละกับซิงเกิลตัวใหม่ล่าสุดของเขาแล้วก็ตัวแรกด้วย
ซิงเกิล โอ้น่า
เนาะนะฮะคนไม่ดี
จ้าจ้าจ้า
จะต้องมีนั่น
คนอย่างฉันไม่มีใคร
พี่พิงพี่แอนพี่แท็บบี้ดูเอาไว้นี่คือน้องของพี่นะฮะก็ตอนนี้มีการ อัดซิงเกิลนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อผ่านไปไม่นานนี้เพิ่งมีการถ่าย MV ไปคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะเราก็จะนำมาเปิดให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน
เอา โละให้ดูเลยดีกว่าให้มันดูกันเลยว่า
อ๋อสุดยอดมากนะฮะ
แน่นแค่ไหนเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูครับไปครับ
โอเคไปติดตามข่าว ครับ
ก็เป็นไงครับข่าวของ AF ของพวกเรานะ
เด็ดมาก
น่าติดตามน่าสนใจมากครับสาระดีๆทั้งนั้นนะ
ถูกต้อง นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปเบรกกัน
ฮะ
นะครับแล้วเราก็มี MV อินเตอร์นะครับมาฝากกันนะฮะเป็น
ฮันแน่ ครับ
MV นะฮะเพลง Billionaire featuring Bruno Mars นะฮะของ Travis McCoy นะฮะ
เพลงนี้ผมชอบมากนะร้องนะร้องเลย
คุณ ร้องสิ ผมให้คุณร้อง
อันจะไม่ไม่รู้แน่โอ้ได้นะกู
โอเค ลองได้
ได้นะ ได้นะ
นะฮะคุณมีเทสในการฟังเพลงผมเชื่อแล้วโอเคนะครับผมไปชม
สุดยอดจริง
MV กันเลยครับ
Time I close my eyes.